นิทานเวตาลเรื่องที่หนึ่ง ปัญญาแห่งพุทธิสีระ ทายซิว่าใครผิด แต่โบราณกาลนานมา มีเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองพาราณสี มีกษัตริย์ที่ปกครองเมืองชื่อว่าพระเจ้าปตาปมกุฎ และมีลูกชายเพียงพระองค์เดียวชื่อว่าพระวชิรมงกุฎ ซึ่งเป็นผู้ที่มีพระสิริโฉมงดงาม พระราชโอรสมีพระสหายอยู่ผู้หนึ่งชื่อว่าพุทธิสีระ เป็นบุตรของเสนาบดีผู้ใหญ่ของพระเจ้าปตาปมกุฎ วันหนึ่ง เจ้าชายวชิรมงกุฎและพระสหายพุทธิสีระ พากันแสวงหาความบันเทิงด้วยการขี่ม้าล่าสิงโตอย่างสนุกสนาน ขณะนั้นเองได้ทรงเสด็จเข้ามาในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ที่อุดมไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์และดอกไม้นานาชนิด เบื้องหน้ามีทะเลสาบและมีดอกบัวอยู่กระจายทั่วสระ เจ้าชายวัชรมงกุฎได้ทอดพระเนตรเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่งดงามดั่งเทพอัปสรกำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน เพียงได้เห็นนางครั้งแรก พระวชิรมงกุฎก็ตกหลุมรักนางเสียแล้ว ขณะที่นางกำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนานโดยไม่ทันตั้งตัว ทำให้ผ้าของนางหลุดออกจากอก ขณะที่เจ้าชายและพระสหายจ้องมองนางอยู่นั้น นางเหลือบมาเห็นเข้าพอดี นางเมินหน้าหนีด้วยความอาย และแสดงท่าทีเป็นนัยๆให้รู้ว่านางเป็นใครมาจากไหน นางได้เด็ดดอกบัวที่อยู่ข้างหน้านางมาหนึ่งดอก พร้อมกับนำมาวางไว้บนหัว นิ่งอยู่สักพักหนึ่งแล้วนางจึงนำกลีบดอกบัวมาพับเป็นเครื่องประดับที่เรียกว่าทันตปัต และนางจึงได้นำมือมาวางไว้บริเวณหัวใจ เจ้าชายมองดูอากัปกิริยาของนางอย่างไม่เข้าใจ แต่พระสหายนั้นเข้าใจเป็นอย่างดี นางนั้นนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นนางได้ลุกจากทะเลสาบแล้วเดินหันหลังจากไป เจ้าชายวัชรมงกุฎและพระสหายที่เห็นว่านางได้เดินจากไปแล้ว จึงได้เสด็จกลับพระราชวัง เมื่อนางปัทมาวดีถึงบ้าน นางก็ได้ล้มตัวลงนอนบนตั่งของตนเองในห้อง ในใจเอาแต่คิดถึงเจ้าชาย และครุ่นคิดว่าเจ้าชายจะเข้าใจสิ่งที่นางสื่อเป็นนัยนั้นหรือไม่ ฝ่ายเจ้าชายวัชรมงกุฎเมื่อกลับมาถึงพระราชวังแล้ว ก็เอาแต่นอนครุ่นคิด สงสัยว่านางผู้งามผู้นั้นเป็นลูกของผู้ใดมาจากไหน ไม่นานนัก พุทธิสีระก็ได้ขอเข้าเฝ้า และได้พูดคุยสัพเพเหระตามปกติ และได้ถามเจ้าชายวัชรมงกุฎว่า พระองค์ทรงคิดอย่างไรกับสตรีที่พบที่ทะเลสาบนั่น หม่อมฉันคิดว่าสตรีนางนั้นน่าจะติดต่อได้โดยง่าย ไม่น่าจะมีปัญหาใด เจ้าชายวัชรมงกุฎเมื่อได้ฟังเช่นนั้นแล้ว จึงกล่าวแก่พุทธิสีระว่า เจ้ากล่าวได้อย่างไร ว่าสามารถติดต่อกับนางได้โดยง่าย แม้แต่ชื่อ ที่อยู่อาศัย ลูกเต้าเหล่าใคร ข้าก็ยังไม่ทราบ เจ้านี่ช่างกวนโมโหข้ายิ่งนัก พุทธิสีระเมื่อได้ยินเช่นนั้นจึงกล่าวว่า อะไรกัน พระองค์ไม่ทราบหรืออย่างไร ที่นางนำดอกบัวมาวางไว้บนศีรษะ นั่นแสดงท่าทีเป็นนัยว่านางชื่อปัทมาวดี และที่นางนำดอกบัวมาพับเป็นทันตปัต นางบอกเป็นนัยว่านางเป็นลูกของทันตแพทย์ และที่นางนำมือมาทาบที่อก ตรงหัวใจ นางบอกเป็นนัยว่าพระองค์สถิตอยู่ในใจของนางแล้วนั่นเอง พระองค์ไม่ทรงทราบหรือว่า พระราชากันโนตบลนั้น เป็นกษัตริย์แห่งแคว้นกลิงคะ มีพระสหายที่เป็นหมอฟันนามว่าสงครามวัต ซึ่งชายผู้นี้นี่แหละ คือบิดาของสตรีนางนั้น ผู้มีนามว่าปัทมาวดี เมื่อเจ้าชายวัชรมงกุฎได้ฟังคำอันแจ่มแจ้งของพุทธิสีระ จึงรู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจคลายกังวล แย้มยิ้มพริ้มพราย แช่มชื่นขึ้นมาในทันที เจ้าชายจึงออกอุบายกับพุทธิสีระ ว่าจะออกไปล่าสิงโตตามเดิม พอถึงกลางทาง เจ้าชายวัชรมงกุฎและพุทธิสีระจึงกระตุกม้าวิ่งไปด้วยความเร็วจนข้าราชบริพารนั้นตามไม่ทัน และมุ่งหน้าไปที่เมืองกลิงคะ เมื่อถึงพระนครของพระราชากันโนตบล ชายหนุ่มทั้งสองจึงได้สืบเสาะจนพบกับเรือนไทยของนาง เจ้าชายวัชรมงกุฎและพุทธิสีระจึงได้เข้าพักที่บ้านของหญิงชราผู้หนึ่ง ผู้อยู่ใกล้เคียงกับเรือนไทยของนางปัทมาวดี จากนั้นพุทธิสีระจึงกล่าวกับหญิงชราว่า คุณแม่ ท่านเคยได้ยินชื่อของหมอฟันนามว่าสงครามวัตบ้างหรือไม่ หญิงชราจึงตอบว่า แม่รู้จักเขาดีทีเดียวล่ะ แม่เป็นแม่นมของเขา เดี๋ยวนี้เขาให้แม่ดูแลลูกสาวของเขา